นั่นอีมดก็เอาก็ลูกเต่า
สวัสดีครับพี่น้องพ่อเด่นสิมาเล่นนำน้องตั้งกับคุณยายบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่น้องตั้งเฮ็ดหยังอยู่นี่
ฝนมีดครับ
สร้างแม่เตี้ยนี่
โอ้ฝนมีด
ครับ
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดนี่
บ่เป็นหยังดอกเอิ้นเฮาบ่ถือขึ้นจังซี่
บ่ เออ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อ
ดีจ้า
พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยมานั่งซุ่มกันนี่แหละ
โอ้ยนั่งซุ่มกันเพิ่นมาเบิ่งเครื่องสำอาง
นั่งซุ่มกันนะ
เออคือปิดหน้าปิดตาแท้ผู้นั้นไหมเป็นจังไดเอาโชว์หน้าแหน่โชว์ความหล่อนี่ไหมเออ พากันกินหยังกันน่ะ
ไอ้มังเงี้ยวครับ
กินบักแง้ว
แนว
โอ้ได้
มังเงี้ยวเนี่ย
โอ้
เนี่ย
คุณแม่จันลาแหมคือแต่งสุดงามแท้มื้อนี้
มาแต่ไปขายข้าว
โอ้ได้บักแง่มาแต่ไส
น้ำเชื่อมเจียว
โอ้เสี่ยวให้บ่แม่
เจียวเอาให้
เออ
มันว่าเอาแล้วอันยังให้อีกระเทยมันเว้าว่าถ้าอีแม่อยากมันให้มาหาสิพาไปเอา
ไป โอ้
อยู่หนองบัว
พาโอ้พากินข้าวสวยแล้วบ่
กินแล้วมันคือ
ได้หยังกิน
เพิ่งกินตะกี้เนี่ยนี่
อ๋อได้หยังกิน้
โอ เป็นรับอยู่บ้านไอ้ญาติอยู่บุระไอ้บ้านจวน
จอน
อ๋อ
ไอ้บ้านบ่าวจวน
คุณแม่คือหวานแหววแท้มื้อนี้แม่ คุณแม่สวยบ่คุณแม่ผมสวยบ่นะ
ฮะ
อันพี่กับน้องเพิ่นนั่งนำกันเด้อครับนี่เด้ออันนี้แม่ตุ่นพี่สาวเพิ่นอันนี้คุณน้องน้องอันนี้น้องน้องน้องจันล่าเนาะอันนี้คุณแม่
<laughs>
แมน
คุณแม่เพิ่นเอิ้นเพิ่นก็เอิ้นน้องจันล่าคุณแม่จันล่าเพิ่นแต่งตัวสวยเด้อมื้อนี้ แต่งตัวน่าฮักบ่พี่น้อง เอาคุณแม่หันหน้ามาแหน่ว่าน่าฮักก็ได้ เออเออให้เราบายบายสไตล์เราเออ น้องตั้งบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นฝนตะมีดเพิ่นฝนมีดเพิ่นนั่นเข้าป่าเข้าดงดุ
สิว่ากลับไปหากินบัดได้อันฝือมาสิได้แบบฟังลงฝนก่อน
น้องตั้ง
บนเรือแล้วลง
เพราะว่า
โซ่ความรอเนี่ย
รถสามล้อถ้าไป
นั่นนะ
เพิ่นว่าก็ได้
มันไปลำบาก
บ่แน่ได้ใหญ่ถ้าลงนะ
โอ้ยว่าที่ตกอยู่แล้วเนี่ยมัน
อันใดก็แม่
ถ้าลมมันหลุด
แล้ว
รถสามล้อถ้าเข้าไปแล้วฝนตกมามันมาลำบากว่าที่ไปเอาป่าบักหำมาบอกว่ามันเห็นหนองป่าอยู่ทางหนองเขา
เอาว่าบ่ตกแค่นั้น
โอ้ย
ยุง
มึงบ่เว้าแต่มันน่ะอยากไปเด้บาดน่ะ
มันเว้าว่าอันบ่อนพวกเวียอยู่น้อยๆไปทางหน้าตาจอน
น้องใด
ทางหน้าตาจอน
โอ้ย
มา
พุ่นน่ะ
อ่า
หน้ารออันง่ายเขาอยู่ริมพุ่น
เออ หัวหน้าเขาวิลิน
อืมแล้วแม่
มันน้ำแห้งมันมาบอก
พาไปจักชั่วโมงสองชั่วโมงแหน่ห่วย ไป
เบิ่งฟังเบิ่งฝนของคนนี้
มันเข้าไปแล้วออกไปเลย
มันไกลเลย มันไปแล้วมันออกว่าเนาะตุนเนาะ
มันบ่ตกดอกมันตกมื้อแลงพุ่นล่ะ
บ่มันสิมาอะไรเนี่ย
พอเด่นสิเอาปิกอัพไปดึงเอาดอก
เบิ่ง
บ่
ขึ้น
ก่อน
ได้เลยปิกอัพก็บ่ได้ครับ
ปิกอัพได้
ติ๊กอัพเนี่ยแห้งติ๊กใหญ่
นี่ได้เอารถไถไปลากเอาปิกอัพตัวแน่นอน
เออ
เอารถไถรถ
พอเด่นสิจ้างรถไถ
เออ
มาตุน
ให้ดอก
เราลงขนาดบ้านของสารกันหลายคนนะปิกอัพตกคลองเลย
เออดินมันเหนียวพี่น้องดินเหนียวอีหลีล่ะเออพอเด่นก็
นี่มากินร่องเบิ่งนี่มะม่วงป่านี่มัน
เออพอเด่น
มันที่ไหลสี่ล้อเลย
สุกแล้วนะ
เอาแม่กินแม่
มะม่วงป่าเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นนี้อันที่โตจะได้แนวมันนะ
เออ อัน FC เพิ่น
ไอ้ล่าสุดนี่ รถอีเลื่อมเนาะ
FC เพิ่นทักมาหลายเพิ่นอยากเห็นคุณแม่หากินคือเก่าเพิ่นมักหลายเพิ่นขึ้นฮอดบ้านเฮา
มา
เออเพิ่นว่าคุณแม่กับน้องตั้งขยันคักหลายว่าซั่น ซุมอยู่
บ้างเบิ่งฝนนี่แหละ
เออเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่เพิ่นหลายเพิ่นว่าหากินเก่งคือเจ้านี่ล่ะพ่อแม่เพิ่นเออเพิ่น
ว่า
เพิ่นคิดฮอดบ้านหลายเพิ่นว่าโอ้มักหลายน้องตั้งกับคุณแม่ฮะ
นางอุ่มก็ทักมาคือกันลูกของเสี่ยวหันอยู่เมืองนอก
บ่เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปพ่อเด่นบ่
เพิ่นเบิ่งคลิป
โอ้เพิ่นเห็นคลิปพ่อเด่นอยู่
เออพ่อเด่นนี่เป็นไผอ้าวกับผัวนางอ้อยให้ในบุ๋มว่าซั่น
เออ เออ
นางแดงเว้า
เออ
เพิ่นสอนให้ฟังมื้อนี้
ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นบ่รู้จักแล้ว
มันได้ผัวญี่ปุ่น
เออ
มันคนอยู่ญี่ปุ่น
อันพ่อเด่น
อยู่เดียวนี้หั่นมันย้ายไปอยู่น้ำเขาเลยเด้
พ่อเด่น พ่อเด่นเป็นเขยใหญ่เพิ่นนี่ล่ะเป็นอันพวกน้องตั้งน้องตั้งนี่เป็นพ่อเฒ่าพ่อเด่นพ่อเฒ่าน้อย
ป๊า ดว่าซั่น แม่ บ้านเฮาบ่เคยดอกเคยดังบ้านเฮาหั่นว่าซั่นแม่จะลาแล้วดังเนาะลูกเขยเราก็สิเรียนสูงว่าซั่น
เออ เออ จบป.6 พี่น้อง
บ่เรียนสูงดอกเฮ้ยว่า
เออ จบป.6 แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นมัก
เออ
จิตตวัดจิตใจของเพิ่นอันนี้หั่นล่ะ
แม่นพ่อเด่นนั่นไปเรียนรู้มาพ่อเด่นบ่ได้เรียนแต่ว่าพ่อเด่นเรียนเอาเอง
รู้จักมักจำเลย
เบิ่งเอาเอง
อืม
อันเพิ่นว่าน้องตั้งรู้จักความเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่าเว้าเป็นผู้ใหญ่เนาะว่าซั่นเพิ่นเห็นน้องตั้งเว้าเมื่อคืนนี่ล่ะที่เฮากินข้าวนำกันแหม
แม่น อืม แม่น
เออก็เลยอยากสัมภาษณ์น้องตั้งอีกอยู่มีโอกาสที่สัมภาษณ์น้องตั้งอีกอยู่
มาแล้วไปกินข้าวแล้วจะสัมภาษณ์กันดี
อืม เออเออ
ให้มันอันนั้น
เออ แม่ตุ้นกินข้าวไปเนี่ย
ยังแล้วแม่
เออ
ก้อย
อีกก็
มะม่วงป่าได้น้อยอ่ะ
ป่าไว้อยู่
โอ้แม่ตุ้นเพิ่นก้อยปลา
มันคล้ายๆมะม่วงป่า
กินผมบ่ชอบ
อยู่อัน เพิ่นมาเล่นนำน้องสาวเพิ่นเด้อแม่ตุ้นนี่อันคุณแม่จันลา
กินมัน
อยู่ละปลายก่อน
แม่จันลาจะ
อยากเพิ่นอยากงาม
แม่จันลาสิไปไสคือใส่สูทงามจ้ะ
เพิ่นอยากงามเพิ่นอยากแต่งตัว
มาตั้งแต่ในบ้านพุ่นแล้ว
เอาคันอยากได้ก็มาเอา
โอ้มาแล้ว
มาแล้ว
นี่แหละ
โอ้ไปแต่เช้าไปแต่เช้าเพิ่นบ่
ว่า เสี่ยวบอกให้ไปเอาข้าวมาสีก็บ่ทันไปเอา
เขาอิหยังเขาเปียก
ข้าวเปลือก
โอ้เพิ่นเสี่ยวเพิ่นบอกเอาเขามาสี
จะไปเอาน้ำมันเล็กน้อยซะก่อน
อืม
บอกนี่
โอ้สูท FC ส่งมาให้บ่แม่คืองามแต่ว่าสูทนี่แม่ เออสูทเรางามเด้พี่น้องฮะ FC ส่งมาให้บ่สูทนี่
แม่น
เออสุวรรณแล้วแม่ตุ้นใส่เป็นบ่สิคือบ่ให้แม่ตุ้นแน่
มันบ่หลาย
มันบ่หลาย
แม่นอยู่ค่ะมันสิไปเลือกเอาอยู่
เออให้เราไปใส่แหน่สูทงามๆนั่นน่ะเราตัวน้อยๆเราก็ตัวน้อยๆคือกันกับเจ้าเด้
แต่ว่าอันนี้มันบ่หลาย
ก็ใส่เราสิใส่อันคืออยู่ดอก แบ่งให้แม่ตุ้นใส่นำแหน่
มันมีแค่ปุ่นมาแค่สองสามตัวก็ไปนั่งกับเสื้อยืดเสื้อมาลงมาเลงหั่น
เออ ก็ได้ก็ให้เราใส่นำแหน่อันชุดงามๆก็ได้นำแหน่เราใส่ชุดอันนี้
ซื้อเอาน้ำนี่แล้วชุดงามก็ได้
อัน ชุดสงกรานต์บ่นี่เสื้อตัวนี้แม่ตุ้น
บ่
ชุดอันที่งานบ้านเฮาหั่นเด้งานประคุ้มที่
ชุดงานบักกุ้ม
โอ้
เอามาแจกกันเด้
อันนี้ซื้อ
เสื้อที่เพิ่นเอา
มันสิ
มาแจก
มาแจก
ลายนี่เบิดทุกคนน่ะเด้พวก
แม่ครัวฮะ
เออ
แม่ครัวพวกหยังหั่นเด้
เออ
เขาเปิดในไหนจะมองไง
น้องตั้งแล้วไปเนาะเพิ่นเม็ดเนาะ อยากให้น้องตั้งเข้ากล้องนำเด้อ จักหน่อยแหน่
โอ้มึงซื้อใหม่วะ
เออ
โอ้ยบักอันนี้มันมีพลาสติก
โอ้ยมีเทปเออ
โถโถเธอนึกว่าของกู
บ่ เคยซื้อจะหม่องที่
ของกูก็คือจะเปิดไว้อยู่ในบทนอน
ครับพี่น้องพ่อเด่นก็มาถ่ายทำคุณแม่ให้เบิ่งแล้วเด้อเพิ่นมาแต่ทางนอกเพิ่นมาแต่ในบ้าน
เคยซื้อจะหม่องเคยซื้อจะหม่อง
อยากกินบักแง้วบ่พี่น้อง
เพิ่นมาอัน หดสวนเพิ่น
โอ้มึงเหี่ยวหลายเด้
โอ้อันนี้พี่เพิ่น
มึงเหี่ยวหลายเด้อครับไอ้ตรงหนองบัวมัน
เพิ่นมาหดสวนเพิ่นว่า
เบิดแล้วล่ะพากันกินเบิดแล้ว
มันมาหดสวน
โอ
ผู้อยู่ทางไกลเพิ่นก็คิดอ้ยากเนาะบักแง้วเนาะ
มัน
ยบ่ได้มาเกือบอาทิตย์เลยต้นไม้ผมตายสองต้นนั่นนี่
<laughs> มันแห้งคักโพดติ
มัน
โอ้มันฮ้อนโพด
ฮ้อนโพด
ต้องหดประจำแล้ว
เอาต้องเช้าเย็นเลยแหละมันบ่ไหวได้แบบนี้
น้องตั้ง
ต้นในลำไยกับต้นเงาะ ตายแม่
ที่มันซื้อน่ะ
เพิ่นว่าน้องตั้งอัน คือจังธรรมะธัมโมแต่วันพอเด่นเสลยให้ฟังเด้อน้องตั้งเพิ่นเคยไปบวชอยู่วัดธรรมกายเด้อพี่น้องเด้อบวชโดนมันได้ก็ตั้ง
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ซ้ำปิดเทอมนั่นล่ะครับ
แต่สมัยอันน้องตั้งของเรียนบ่
ตามเดือน จะว่าไปวัดธรรมกายเลี้ยงกู
เออ เพิ่นว่าน้องตั้งคือฮู้จักเว้าว่าซั่นเพิ่นว่าพอเด่นเลยตอบเพิ่นไปว่าน้องตั้งเพิ่นบวชมาเพิ่นเคยบวชบวชเรียนบ่คือบวชอิหยังตั้ง
ไม่ว่า
บวช
บวชพักร้อน
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนของอันโรงเรียนปิดนี่บ่
ครับ
เออเด้อจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อผู้อันคอมเมนต์มาถามพอเด่น น้องตั้งเพิ่นบวชตอน โรงเรียนภาค
ตัวนี้
ฤดูร้อนบ่
มันจะเข้ารถซื้อมา เปิด อันนั้น
มึงหัวก็ยังตั้ง
มันมีเทปใส่นี่นะ
เออกูยังบอกว่าเอามึงจะไปเปิดได้แนวไหนเขาเอา
บ่เคย บ่เคยบ่เคยซื้อยาหม่องเนาะ
กูซื้อประจำเนาะกู อ๋อ
รถเข้าป่าต้องใช้ยาหม่องเด้
อืม
บางที มัน นู่นนี่นั่นมันกัด
เสียงฟ้าฮ้องฮืมอยู่น้องพี่น้องคือฝนสิตกอีกแล้วเนาะ
ก็นั่นแหละก็ที่ว่ามันจะไปเอาปลาก็ที่
คือ
กันไปมื้อนี้บ่
บ่ได้ไป
ไอ้ฟ้า
ได้มื้อหน้าเนาะแม่เนาะ
เออ
ที่นี่มันสีแห้งได้ครับ
เออ
หลายคนอะไร
เออ มือวานนี้มันมาเนาะมันมามันแล่นไป
เพราะว่าอั่น ฝนฟ้าใหม่เนาะ
ครับ
ฝนฟ้าใหม่ก็
ผมฝนฟ้าใหม่ก็แห้งครับบางในไทม์น่ะ
กูแล้วนี่
เออ
ย่านฝนตก
มึงไปเลือกเอาเลยแบบเสื้อผ้า
ย้านฝนตกย้านออกทามบ่ได้พี่น้องดินมันเหนียว
นี่กัน
ยกได้แต่กางเกงอยู่
เออถ้ามีโอกาสพอเด่นสิพาน้องตั้งกับคุณแม่จันลาไปถ่ายทำใหม่เด้อพี่น้องเด้อไปหาปูหาปลาน้องตั้งเพิ่นว่าสิพาไปแต่หมู่บ้านนี้
กางเกงมึงไปซื้อเอากางเกงซื้อเสื้อมาเอา อันนั้นมา
ที่นี่ย้านฝนตกหมู่บ้านนี่ก็ครึ้มมากันแล้วเนาะน้องตั้งเนาะ
นี่แต่กูซื้อเอากางเกงนี่แต่เสื้อผ้าที่ซื้อนี่เสื้อ
มันมีรถขนาดไอ้รถยนต์นี่สไลด์สี่ล้อเลยลงกองเลย
อันนี้ก็เสื้อกางเกงเก่ากูก็มาตัดกูได้มา
เออมันมึน
ครับมันมื่นพร้อม
ขายเนาะกูก็ตัด
มันลื่นนะพี่น้องมันลื่น
อ่า
กางเกงแล้วก็
ดินมันเหนียวมันเป็น
ไปสินั่นสิลา
ดินมันเหนียว
ดินดาก
ข้าวเขาอยู่บ่กูก็มาใหม่
เพราะว่าแห้งก็แห้งแบบแข็งยิงหนังสติ๊กได้เลย
เออ
เอาทุบหัวแตกเลยแหละ
มันก็
ถ้ามันแห้งมันก็แข็ง
มีอยู่อัน
แข็งโป๊กเลย
ที่ขวัญเอามาให้มันไม่ได้เฮิงมึงหรอ
ครับ
แต่พอไอ้โดนน้ำหน่อยยุ่ยเลยแบบนี้
กลัวว่าเอาไปไว้พุ่นล่ะ
เออครับผม ครับพี่น้องก็ให้มันคุยกันซะเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่ามันก็ยาวแล้ว
บ่มันเอามานี่มันคือว่ามันเอามาบ่หลายตัว
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อ
พูดถึงว่าอันกูสั่งว่ามันซื้อมาเฮ้อ
คร
ดีครัับ
บ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับผมบ๊ายบาย
อันที่กูบอกว่ามันซื้อมาเฮ้อ
ขอบคุณครับ พ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อคลิปหน้าพี่น้อง